เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
เมนูวันนี้เหมาะมากๆหากว่าจะทานเป็นของว่างเพราะว่านานามีสมูทตี้นมขิง อร่อยได้สุขภาพสุดๆ และที่สำคัญมีแอปเปิลทอด แต่แอปเปิลทอดของเราเนี่ยนะ เป็นสูตรเด็ดที่ทำง่ายมากๆ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะเราก็ต้องหั่นแอปเปิลก่อน แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวเนี่ยเขาว่ากันว่าวิตามินซีสูง มันจะดีถ้าเกิดทานแล้วติดเปลือกด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องล้างให้สะอาด ก่อนจะทอดเนี่ยนะคะ หลังจากหั่นแล้วเนี่ยเคล็ดลับที่ทำให้แอปเปิลไม่ดำก็คือแช่ลงไปในน้ำเกลือ ตามด้วยแอปเปิลแดง เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอเค ชิ้นสุดท้าย อุ๊ย ปกติแล้วสูตรแอปเปิลทอดเนี่ยนะ มันต้องผสมแป้งแบบ แล้วแต่คน แต่วันนี้เนี่ย นานามีข่าวดีจะบอก โลโบเขาออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเจ๋งมาก มันชื่อว่าแป้งชุบกล้วยแขก เราชอบที่สุดเลย เพราะว่า แป้งชุบกล้วยแขกนี่นะ ไม่ได้ชุบแค่กล้วยแขกได้อร่อยอย่างเดียว แต่ว่าสามารถเอามาชุบแอปเปิลก็อร่อยเหมือนกัน นี่ วิธีการทำง่ายมากๆ ข้างหลังซองก็เขียนแบบละเอียดสุดๆ 1 ซองกับน้ำเย็น 6 ช้อนโต๊ะ น้ำเย็น 6 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป แล้วคนให้เข้ากัน พอน้ำมันร้อนๆนะ เราก็หย่อนแอปเปิลแขกของเราลงไป แล้วเวลาหย่อนก็ระวังหน่อย เพราะว่ามันจะเข้าตัว เจ็บนะ น้ำมัน โอ้โห น่ากินมาก ไฟแรงๆ สักครู่เดียว เรียบร้อยแล้วสักครู่เดียวจะมาทำสมูทตี้นมขิงกันจ้ะ เอาละค่ะขั้นตอนการทำสมูทตี้นมขิงของเรา ง่ายมากๆขั้นตอนแรก กินเจนนะจ๊ะ 100% ขิงผงสำเร็จรูปแบบนี้2 ซอง จะละลายได้ดีมากในน้ำร้อน คนให้เข้ากัน กลิ่นขิงลอยขึ้นมาเลย ละลายขิงผงไม่มีน้ำตาลนะคะสูตรนี้ผสมน้ำตาลกับน้ำร้อนจากนั้นเนี่ยนะคะใส่นมสดตามด้วยวิปปิ้งครีมตามมารีน่า ใส่ลงไปเลย จากนั้นตามด้วยน้ำเชื่อมจ้ะ ขิงของเราไม่มีน้ำตาลเพราะฉะนั้นใส่หวานได้ที่สำคัญมีน้ำแข็งด้วย ก็ต้องทำให้ดูหวานนิดหน่อยจะได้อร่อย หลังจากนั้นใส่น้ำขิงที่ผสมไว้แล้วลงไปเลย เติมน้ำแข็งลงไปสมูทตี้เนี่ยจะอร่อยเนี่ยนะก็มีเคล็ดลับอยู่แค่ไม่กี่ข้อหรอกเครื่องปั่นต้องแรงและที่สำคัญเนี่ยนะ วิปปิ้งครีมเนี่ยมารีน่าใส่เข้าไปจะอร่อยมาก เรียบร้อยสมูทตี้เนี่ยนะ จะอร่อย ก็ต้องใช้เครื่องปั่นแรงๆ เพื่อให้ตัวสมูทตี้ของเรา น้ำแข็งกับส่วนผสมที่เป็นของเหลวเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็น้ำแข็งไม่ละลายที่สำคัญเป็นเนื้อครีมครีมก็ใช้ได้แล้ว ตกแต่งถ้วยให้สวยงาม จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมวันนี้แน่นอนอยู่แล้วตรามารีน่าเท่านั้น สูตรต้นตำรับ หลอด และ <laughs> เรามีนกน้อยติดด้วยข้างๆหนึ่งตัว กล้วยทอดของเราเมื่อกี้จัดเรียงลงจาน ก่อนจะเสิร์ฟนี่นะคะเราจะโรย ไอซิ่ง กับซินนามอนผง ลงไปด้วย มันจะหวานหวานหอมหอม เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสมูทตี้นมขิงผงกับแอปเปิลทอด
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com